ทำคำสอนของหลวงพ่อชาสุพัทโทรเรื่องทางสายกลางพระพุทธโอวาทของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ท่านทรงเตือนให้เราละความประความดีเมื่อละความชั่วประพฤติความดีแล้วที่สุดก็ทรงสอนให้ละสิ่งทั้งสองนี้ไปซะด้วยฉะนั้นวันนี้จึงจะขอให้คติในเรื่องทางสายกลางคือให้ละให้ได้หรือหลีกให้พ้นจากสิ่งทั้งสองนั้นทั้งดีทั้งชั่วทั้งบุญทั้งบาปที่เป็นสุขเป็นทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้แหละ จุดมุ่งหมายปลายทางของการอธิบายธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นที่จริงก็คือให้พ้นจากทุกนั่นเองแต่ก่อนที่จะพ้นจากทุกได้นั้นเราต้องมาทำความเข้าใจกันให้มันตรงให้มันแน่นอนถ้าเข้าใจไม่ตรงไม่แน่นอนแล้วก็จะลงสู่ความสงบไม่ได้ฉะนั้นเมื่อสมเด็จพระบรมศาสดาท่านตรัสรู้แล้ว ท่านประกาศศาสนานั้นเบื้องแรกท่านยกทางทั้งสองขึ้นมาว่าเลยคือกามสุขันลิกานุโยโคและอัตตกิลมัฐานุโยโคทางทั้งสองอย่างนี้เป็นทางที่ลุ่มหลงเป็นทางที่พวกเสพกามหลงติดอยู่ซึ่งย่อมไม่ได้รับความสงบระง,งับเป็นหนทางที่วนเวียนอยู่ในวัฏฏสงสารสมเด็จพระบรมศาสดา ท่านทรงเห็นสัตว์ทั้งหลายติดอยู่ในทางทั้งสองไม่เห็นทางสายกลางของธรรมะท่านจึงทรงยกทางทั้งสองขึ้นมาแสดงให้เห็นโทษในทางทั้งสองนั้นถึงเช่นนั้นพวกเราทั้งหลายก็ยังพากันติดพากันปรารบอยู่ร่ำไปฉะนั้นพระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่าทางทั้งสองอย่างนั้นเป็นทางที่ลุ่มหลงไม่ใช่ทางของสมณะ คือไม่ใช่ทางที่สบงบระงับอัตตกิลมัฐานุโยโคและกามสุขันลิกานุโยโคก็คือทางตึงและทางหย่อนนั่นเองถ้าเราน้อมเข้ามาพิจารณาให้เห็นในทางปัจจุบันทางตึงก็คือความโกรธอันเป็นทางเศร้าหมองท่านเรียกอัตตกิลมัฐานุโยโคเดินไปแล้ว ก็เป็นทุกข์ลำบากกามสุขันลิกานุโยโคก็คือความดีใจความพอใจความดีใจนี้ก็เป็นทางไม่สงบทางทุกข์ก็เป็นทางไม่สงบเราจะเห็นได้ว่าสมเด็จพระบรมศาสดาท่านว่าเมื่อได้เห็นความสุขแล้วให้พิจารณาความสุขนั้นท่านไม่ให้ติดอยู่ในความสุขคือท่านให้วางทั้งสุขและทุกข์ การวางทั้งสองด้นนี้เป็นสัมมาปฏิปทาท่านเรียกว่าเป็นทางสายกลางคำว่าทางสายกลางไม่ได้หมายถึงในด้านกายและวาจาของเราแต่หมายถึงในด้านจิตใจเมื่อถูกอารมณ์มากระทบถ้าอารมณ์ที่ไม่ถูกใจมากระทบกระทั่งก็ทำให้วุ่นวายถ้าจิตวุ่นวายวันไหวเช่นนี้ ก็ไม่ใช่หนทางเมื่ออารมณ์ที่ชอบใจดีใจเกิดขึ้นมาแล้วก็ดีอกดีใจติดแน่นอยู่ในกามสุขันลิกานิโยโคอันนี้ก็ไม่ใช่หนทางมนุษย์เราทั้งหลายไม่ต้องการทุก์ขต้องการแต่สุขความจริงสุขนั้นก็คือทุกอย่างละเอียดนั่นเองส่วนทุก์ก็คือทุกอย่างหยาบพูดอย่างง่ายๆ สุขและทุกนี้ก็เปรียบเสมือนงูตัวหนึ่งทางหัวมันเป็นทุกทางหางมันเป็นสุขเพราะถ้าลูบทางหัวมันมีพิษทางปากมันก็มีพิษไปใกล้ทางหัวมันมันก็กัดเอาไปจับหางมันก็เหมือนเป็นสุขแต่ถ้าจับไม่วางมันก็หันกลับมากัดได้เหมือนกันเพราะทั้งหัวงูและหางงูมันก็อยู่ในงูตัวเดียวกัน ความดีใจความเสียใจมันก็เกิดจากพ่อแม่เดียวกันคือตัณหาความรุ่มหลงนั่นเองฉะนั้นบางทีเมื่อมีสุขแล้วใจก็ยังไม่สบายไม่สงบทั้งที่ได้สิ่งที่พอใจแล้วเช่นได้ลาบยศสรรเสริญได้มาแล้วก็ดีใจก็จริงแต่มันก็ยังไม่สงบจริงๆเพราะยังมีความเคลือบแคลงใจว่ามันจะสูญเสียไป ลัวมันจะหายไปความกลัวนี่แหละเป็นต้นเหตุให้มันไม่สงบบางทีมันเกิดสูญเสียไปจริงๆก็ยิ่งเป็นทุกข์มากนี่หมายความว่าถึงจะสุขก็จริงแต่ก็มีทุกดองอยู่ในนั้นด้วยแต่เราก็ไม่รู้จักเหมือนก,นกันกับว่าเราจับงูถึงแม้ว่าเราจับหางมันก็จริงถ้าจับไม่วางมันก็หันกลับมากัดได้ ฉะนั้นหัวงูก็ดีหางงูก็ดีบาปก็ดีบุญก็ดีอันนี้ในวงวัฏตะหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงดังนั้นความสุขความทุกข์ความดีความชั่วก็ไม่ใช่หนทางมักหนทางสู่ความสงบระงับศีลส,สมาธิปัญญานั้นถ้าหากพูดกันตามลักษณะตามความเป็นจริงแล้ว ก็ยังไม่ใช่แก่นาศาสนาหรือตัวาศาสนาแต่เป็นหนทางนำไปสู่ตัวาศาสนาฉะนั้นท่านจึงเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาทั้งสามอย่างนี้ว่ามักอันแปลว่าหนทางตัวาศาสนาคือความสงบระงับอันเกิดจากความรู้เท่าในความเป็นจริงในธรรมชาติของความเป็นจริงที่เกิดอยู่ เป็นอยู่ซึ่งถ้าได้นำมาพิจารณาดูอย่างละเอียดแล้วก็จะเห็นว่าความสงบนั้นไม่ใช่ทั้งความสุขและความทุกข์ฉะนั้นสุขและทุกข์จึงไม่ใช่เป็นของจริงพระพุทธองค์ทรงสอนให้รู้ตัวเองให้เห็นตนเองให้พิจารณาตัวเองเพื่อให้เห็นจิตของตนเองความจริงจิตเดิมของมนุษย์นั้นเป็นธรรมชาติที่ไม่หวั่นไหว เป็นธรรมชาติที่ทรงอยู่แน่นอนอยู่อย่างนั้นแต่ที่มีความดีใจเสียใจหรือความทุกข์ความสุขเกิดขึ้นนั้นเพราะขณะนั้นมันไปหลงอยู่ในอารมณ์จึงเป็นเหตุให้เคลื่อนไหวไปมาแล้วก็เกิดความยึดมั่นถือมั่นขึ้นในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นสมเด็จพระบรมศาสดาท่านตรัสสอนไว้แล้วทุกอย่างในเรื่องการประพฤติปฏิบัติ แต่พวกเราทั้งหลายยังไม่ได้ปฏิบัติกันหรือไม่ก็ปฏิบัติแต่ปากเท่านั้นหลักของพระพุทธศาสนานั้นไม่ใช่การจะมาพูดกันเฉยๆหรือด้วยการเดาหรือการคิดเอาเองหลักของพระพุทธศาสนาที่แท้จริงคือความรู้เท่าความจริงตามความเป็นจริงนั่นเองถ้ารู้เท่าตามความเป็นจริงนี้แล้วการสอนก็ไม่จำเป็น แต่ถ้าไม่รู้ถึงความเป็นจริงอันนี้แม้จะฟังคำสอนเท่าใดก็เหมือนกับไม่ได้ฟังพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าพระองค์เป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้นแต่ไม่สามารถจะทำแทนหรือปฏิบัติแทนได้เพราะธรรมชาติทั้งหลายหรือความจริงอันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องพิจารณาเองปฏิบัติเองคำสอนต่างๆเป็นเพียงแนวทางหรืออุปมาอุปไมย เพื่อนำให้เข้าถึงความรู้ตามความเป็นจริงถ้าไม่รู้เท่าตามความเป็นจริงเราก็เป็นทุกข์เหมือนดังตัวอย่างว่าเรามักใช้คำว่าสังขารเมื่อเราพูดถึงร่างกายแต่ความจริงนั้นเราหารู้จักความเป็นจริงของสังขารนี้ไม่แล้วเราก็ยึดมั่นถือมั่นอยู่กับสังขารนี้ทั้งนี้เพราะเราไม่รู้ความจริง เกี่ยวกับสังขารหรือร่างกายของเรานี้เราจึงเป็นทุกข์หรือความทุกข์จึงเกิดขึ้นจะยกตัวอย่างให้เห็นสักอย่างหนึง่งสมมุติว่าเราเดินไปทำงานระหว่างทางก็มีบุรุษผู้หนึ่งคอยต่อว่าเราอยู่เป็นประจำตอนเช้าก็ดา่าตอนเย็นก็ดา่าเมื่อได้ยินคำดา่าเช่นนี้จิตใจก็หวั่นไหวไม่สบายใจโกรธน้อยใจ เศร้าหมองบุรุษผู้นั้นก็เพียรด่าเช้าด่าเย็นอยู่เช่นนั้นทุกวันได้ยินคำด่าเมื่อใดก็โกรธเมื่อนั้นกลับถึงบ้านแล้วก็ยังโกรธอยู่ที่โกรธที่วันไหวเช่นนี้ก็เพราะความไม่รู้จักนั่นเองวันหนึ่งเพื่อนบ้านก็มาบอกว่าลุงคนที่มาด่าลุงทุกเช้าทุกเย็นนั่นนะเป็นคนบ้าเป็นบ้ามาหลายปีแล้ว มันด่าคนทุกคนแหละชาวบ้านเขาไม่ถือมันหรอกเพราะมันเป็นบ้าพอรู้อย่างนี้แล้วใจของเราก็คลายความโกรธทันทีความโกรธความขุนมัวที่เก็บไว้หลายวันแล้วนั้นก็คลายหายไปเพราะอะไรก็เพราะได้รู้ความจริงแล้วแต่ก่อนนั้นไม่รู้เข้าใจว่าเป็นคนดีคนปกติฉะนั้นพอได้ยินว่า เป็นคนบ้าจิตก็เปลี่ยนเป็นสบายทีนี้มันอยากจะด่าก็ให้ด่าไปไม่โกรธไม่เป็นทุกข์เพราะรู้เสียแล้วว่าเป็นคนบ้านี่ที่จิตใจสบายก็เพราะรู้เท่าทันความจริงนั่นเองเมื่อมันรู้เองมันก็วางของมันเองถ้ายังไม่รู้มันก็ยึดมั่นถือมั่นอยู่นั่นเองอีกเหมือนกัน แต่พอรู้ความเป็นจริงจิตใจก็สบายนี่แหละคือความรู้เท่าตามความเป็นจริงคือรู้ว่าคนนั้นเป็นบ้านคนผู้รู้ธรรมก็เหมือนกันพอรู้จริงความโลภความโกรธความหลงก็หายไปเพราะรู้เท่าทันความเป็นจริงจะรู้เท่าทันต่อสิ่งทั้งปวงต้องเดินทางสายกลาง พระพุทธองค์ทรงสอนว่าสังขารร่างกายของเรานี้ไม่ใช่เราไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลมันเป็นเพียงสังขารทรงบอกอย่างชัดชิเช่นนี้เราก็ยังไม่ยอมมันยังขืนไปแย่งยื้ออยู่นั่นแหละถ้าหากว่ามันพูดได้มันก็คงจะบอกว่าเจ้าอย่ามาเป็นเจ้าของฉันนะความจริงมันบอกอยู่แล้วทุกขณะ แต่เราเองไม่รู้เพราะมันเป็นภาษาธรรมอย่างสกลร่างกายนี้ตาก็ดีจมูกก็ดีหูก็ดีลิ้นก็ดีกายก็ดีทั้งหลายเหล่านี้แหละก็แล้วแต่มันจะเปลี่ยนไปแปลไปไม่เห็นมันขออนุญาตเราสักทีเช่นเมื่อปวดหัวปวดท้องหรืออย่างใดอย่างหนึ่งเป็นต้นมันไม่เคยขออนุญาตจากเราเลย เวลามันจะเป็นมันก็เป็นของมันเลยเป็นไปตามสภาวะของมันอันนี้ก็แสดงว่ามันไม่ยอมให้เราเป็นเจ้าของของมันสมเด็จพระบรมศาสดา,า,าจึงสอนว่าสุญโยสัพโพมันเป็นของว่างมันไม่ได้เป็นของผู้ใดเราทั้งหลายไม่เข้าใจธรรมะในสภาวะอันนี้ ไม่เข้าใจในสังขารอันนี้จึงคิดว่าของเราของเขาเกิดอุปาทานขึ้นมาเมื่อเกิดอุปาทานก็เข้าไปยึดพบเกิดพบเกิดชาติชราพยาธิมรณะต่อไปมันเป็นทุกข์เช่นนี้ที่ท่านเรียกว่าอิทัพปัจจยตานั่นแหละอวิชชาเกิดสังขารสังขาร เกิดวิญญาณวิญญาณเกิดนามรูปเป็นเช่นนี้แหละอันนี้มันล้วนแต่เป็นในขณะของจิตถ้าเกิดอารมณ์ไม่ถูกใจขึ้นมาก็ไม่รู้จักหรือไม่รู้เท่าทันเพราะอยู่ในอวิชชามันก็เป็นทุกข์ขึ้นมาเลยความเป็นจริงขณะของจิตอันนี้มันติดกันอยู่ทีเดียวมันเร็วมาก แต่เราเองรู้ไม่เท่าทันเปรียบเหมือนว่าเรากำลังอยู่บนยอดไม้แล้วตกปุ๊บลงมาที่พื้นดินจึงรู้สึกตัวว่าตกต้นไม้แต่ความจริงนั้นก่อนที่จะตกถึงพื้นดินเราก็ตกผ่านทุกก้านทุกกิ่งของต้นไม้นั่นแหละแต่ไม่สามารถนับได้ว่านาทีใดถึงกิ่งไหนวินาทีใดถึงกิ่งไหนเพราะมันเร็วมาก แต่พอตูมเดียวก็ถึงพื้นดินเลยแล้วก็เป็นทุกข์เลยอิทัปปัจจยตามันเป็นเช่นนั้นถ้าเราแยกเป็นปริยัติอวิชชาเกิดสังขารสังขารเกิดวิญญาณวิญญาณเกิดนามรูปว่ากันไปเป็นตอนตอนตามความจริงนั้นพออารมณ์เกิดความไม่พอใจความทุกข์ก็เกิดขึ้นมาเลย อาการที่มันเกิดทุกข์ขึ้นนั้นมันผ่านไปจากอวิชชาสังขารผ่านไปพริบเดียวถึงนน้นโสกะปริเทวะคือทุกข์เลยฉะนั้นสมเด็จพระบรม,มาศาสดาจึงให้ตามดูจิตของเราทั้งหลายให้รู้ตามความเป็นจริงของมันและในความเป็นจริงเหล่านี้ท่านให้เข้าใจว่ามันเป็นแต่เพียงสังขารเท่านั้น และสังขารนี้แหละมันเกิดมาจากเหตุปัจจัยทั้งหลายที่มันเป็นมาที่เรามาเรียกหรือสมมุติเอาอีกทีหนึ่งที่เรียกว่ามนมุษย์สัตว์เช่นเดียวกับชื่อของเรามันก็สมมุติเหมือนกันเราไม่ได้มีชื่อมาแต่กำเนิดต่อเมื่อเกิดขึ้นแล้วจึงเอาชื่อไปใส่ คือตั้งชื่อว่าอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้เรียกว่าสมมุติตั้งชื่อกันเพื่ออะไรก็เพื่อให้มันเรียกกันง่ายสะดวกแก่การใช้ภาษาเรียกขานพูดจากันการปริยัติก็เหมือนกันที่แยกออกก็เพื่อสะดวกแก่การศึกษาเล่าเรียนสิ่งทั้งหลายนี้แหละเรียกว่าสังขาร มันเป็นสังขารเกี่ยวกับสภาวะอันนี้ที่เกิดมาจากเหตุจากปัจจัยสมเด็จพระบรมศาสดาจึงทรงตรัสว่าสังขารทั้งหลายเหล่านี้เป็นของไม่แน่นอนมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาพวกเราทั้งหลายเข้าใจสิ่งเหล่านี้ไม่ชัดเจนจึงทำความเห็นในเรื่องนี้ไม่ตรงไม่แน่อันเป็นความเห็นผิดที่เรียกว่า มิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดอันนี้ก็คือการยึดเอาสังขารเป็นเรายึดเอาเราเป็นสังขารเอาเราเป็นสุขเอาสุขเป็นเราเอาเราเป็นทุกข์เอาทุกข์เป็นเราที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเราไม่รู้เท่าตามความเป็นจริงนั่นเอง ถ้าเรารู้เท่าตามความเป็นจริงเราก็จะรู้ว่าเราไม่สามารถควบคุมสังขารเหล่านี้ให้เป็นไปตามอำนาจของเราเพราะธรรมชาติเหล่านี้มันจะต้องเป็นไปตามเรื่องของมันเราจะบังคับให้ตรงนี้เป็นอย่างนั้นตรงนั้นเป็นอย่างนี้ตามอำนาจของเราย่อมจะเป็นไปไม่ได้เปรียบง่ายๆก็อย่างว่า เราไปนั่งอยู่ที่กลางถนนซึ่งมีรถวิ่งไปมาอยู่ขวักไขว่แล้วเราจะไปโกรธรถที่วิ่งหรือจะไปห้ามรถที่กำลังวิ่งอยู่ว่าอย่าขับรถมาทางนี้เราก็ห้ามไม่ได้เพราะถน,นนนี้เป็นถนนหลวงดังนั้นเราควรทำอย่างไรทางที่ดีก็คือเราควรต้องออกไปให้พ้นถนน ไปให้พ้นทางที่รถวิ่งแต่ที่จะห้ามรถไม่ให้วิ่งนั้นทําไม่ได้เพราะมันเป็นหนทางของเราเรื่องของสังขารก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันมันไม่มีอะไรแน่นอนเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีใจเดี๋ยวเสียใจเดี๋ยวก็เกิดอารมณ์ที่ชอบบ้างไม่ชอบบ้างมากระทบกระทั่ง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราเรียกว่ามันมากวนเวลานั่งภาวนาอยู่ก็ว่าเสียงมากวนเราอันที่จริงนั้นเราไม่เข้าใจว่าเสียงมากวนเราหรือเราไปกวนเสียงกันแน่ถ้าเรายึดว่าเสียงมากวนเรามันก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาถ้าเราพิจารณาดูให้ดีก็จะได้รู้ว่าเราไปกวนเสียงต่างหาก เสียงมันก็ดังอยู่แต่ของมันมันไม่ได้มีความรู้สึกรําคาญอะไรเลยเราตั้งหากที่รําคาญพวกเราไปกวนมันความจริงนั้นเสียงก็เป็นเสียงเราก็เป็นเราถ้าเข้าใจเสียได้เช่นนี้มันก็ไม่มีอะไรเราก็สบายมีเสียงขึ้นมาก็รู้ว่าเสียงมันดังแต่ของมัน เราไม่ได้ยึดหมายมันเข้าเราก็ไม่เกิดทุกข์นี่เรียกว่าเรารู้เท่าตามความเป็นจริงเราเห็นทั้งสองอย่างเมื่อเห็นทั้งสองอย่างคือทั้งสุขและทุกข์ตามความเป็นจริงใจก็สงบสบายการที่จะได้เห็นทั้งสองอย่างนี้เราจะต้องยืนอยู่ตรงกลางหรืออยู่ระหว่างกลาง นี่เป็นสัมมาปฏิปทาของจิตนี้คือการทำความเห็นให้ตรงให้ถูกต้องเมื่อปฏิบัติไม่ถึงทางสายกลางก็ไม่มีวันพ้นทุกข์สังขารของเหล่านี้เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องมีแก่มีเจ็บมีตายทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นไปตามทางของมันถ้าเราจะไปกั้นทางไปห้ามทาง หรือไปเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่ไม่จริงไม่จังอย่างนั้นอยู่เรื่อยไปโดยเข้าใจว่ามันเป็นตัวตนของเราเราก็จะมีแต่ความทุกข์ฉะนั้นสมเด็จพระบรมศาสดาท่านจึงทรงสอนให้พิจารณาไม่ว่าจะเป็นพระหรือเนนหรือคารวาตให้พิจารณาแล้วทําความเห็นให้ถูกต้อง เมื่อมีความเห็นถูกต้องแล้วก็สงบสบายการปฏิบัติธรรมนั้นไม่ว่านักพรตนักบวชหรือครวาดก็มีโอกาสที่จะปฏิบัติธรรมพิจารณาธรรมได้เท่ากันและธรรมที่พิจารณานั้นก็เป็นธรรมอันเดียวกันนั่นเองพิจารณาให้ไปสู่ความสงบระง,งับอันเดียวกัน ด้วยวิถีของมัคอันเดียวกันฉะนั้นท่านจึงว่าจะเป็นคารวาสก็ตามบรรพชิตก็ตามมีสิธทธ,ธิที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมจนได้รู้ได้เห็นตามความเป็นจริงเหมือนกันเมื่อเรารู้สภาวะสังขารตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้วเราก็หวางซะ และเมื่อรู้เท่าอย่างนี้แล้วพบก็เกิดไม่ได้เพราะอะไรเพราะอะไรจึงเกิดไม่ได้เพราะมันไม่มีทางจะเกิดเพราะเรารู้เท่าตามความเป็นจริงเสียแล้วฉะนั้นให้เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่เป็นอยู่นั้นมันเป็นสัก์แต่ว่าอาศัยเท่านั้นถ้ารู้ได้เช่นนี้ ท่านว่ารู้เท่าตามสังขารทีนี้แม้จะมีอะไรอยู่ก็เหมือนไม่มีได้ก็เหมือนเสียเสียก็เหมือนได้สมเด็จพระบรมศาสดาท่านทรงสอนให้รู้อย่างนี้เพราะนี่คือความสงบสงบจากความสุขสงบจากความทุกข์สงบจากความดีใจเสียใจ ได้มาก็ไม่ดีใจเสียไปก็ไม่เสียใจมันเป็นเรื่องที่ทั้งไม่เกิดและไม่ตายเรื่องเกิดเรื่องตายนี้ไม่ได้หมายถึงอวัยวะร่างกายอันนี้แต่หมายถึงอารมณ์ความรู้สึกที่มันไม่มีแล้วหมดแล้ว ฉะนั้นสมเด็จพระบรมศาสดาท่านจึงทรงบอกว่าพบสิ้นแล้วพรหมจรรย์จบแล้วไม่มีพบอื่นชาติอื่นอีกแล้วท่านรู้อย่างนั้นแล้วท่านก็รู้สิ่งที่มันไม่เกิดไม่ตายที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้เองนี่คือโอวาทที่สมเด็จพระบรมศาสดาท่าน ทรงกำชับสาวกมากที่สุดว่าให้พยายามเข้าให้ถึงอันนี้ที่เป็นสัมมาปฏิปทาถ้าไม่ปฏิบัติให้ถึงทางสายกลางไม่ตรงเข้าไปถึงทางสายกลางให้ได้แล้วก็จะไม่มีวันผลทุกข์